กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับและคุณก็อยู่กับผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะและวันนี้ skin เข้าใหม่นะครับผมเป็น skin เพนงูดำครับผม skin งูมันก็ต้องคู่กับช่องเราสิครับช่องจ่างูมันต้อง skin งูแบบนี้แล้วเฮ้ย หามานานแล้ว skin ROV ที่มีงูประดับ <laughs> ดังนั้นวันนี้ขอเข้า character จ่างูเลยนะครับผมมา <laughs> ในที่สุด ROV ก็มีงู <laughs> ถึงจะไม่ใช่สีเขียวแต่เป็นสีม่วงก็ได้อยู่ แผ่แม่เบี้ยมาเลย
นี่แค่ skin เพนที่มีงูนะ ถ้า skin น้องฉีมีงูละมึงเอ้ย ช็อกตายที่บ้าน
แล้วก็ตามที่ทราบกันดีนะครับผมว่ามี Baller Pass เข้ามาใหม่แล้วเป็นของ EA ชุดว่ายน้ำแพนด้าแล้วก็น้องซินนะครับผมแต่ผมเพิ่งทำ
อิลูเมียค่ะ
EA ไปไงแต่จะทำ EA ลงอีกเลยมันก็ยังไงล่ะเอาเป็นว่าคลิปหน้านะจ้าคลิปนี้พี่ของงูก่อน
อิลูเมียค่ะ อิลูเมีย จะคลิปไหนก่อนก็ได้แต่กูชื่ออิลูเมียค่ะ
ตั้งแต่ผมสร้างช่องจ่างูขึ้นมานะครับผมตั้งแต่เปลี่ยนใช้ชื่อคำว่าจ่างูเลยผมรอคอยมานานมากว่าเมื่อไหร่ ROV จะมี skin งูสักทีและแล้ว ROV ก็มี skin งูนะครับผม <laughs> โอ้ยนี่แหละจะเป็นตัวประจำช่องของเราตัวต่อไปรองจากฉีนะจ๊ะ จริงๆฉีนี่แทบไม่ใช่ตัวประจำช่องเลยช่องเรามีแต่อียุยอีเออะไรประมาณเนี้ย
อิลูเมียค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมขอให้ทุกท่านเตรียมตัวให้พร้อมใครที่เล่นหมากล้อมอยู่ก็โยนทิ้งไปเพราะค่ำคืนนี้มันจะเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งและสนุกสนานขอยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรพี่มหากาพย์ต่อจากนี้ เรียกพี่ว่าพี่งู
โอ้โห มุกนี้ใช้ได้ หนูจ้าสนใจไปดูงูที่ห้องพี่ไหม
จูโหแล้วยังไงต่อเหรอ
ผู้สาวนี่บิดตัวเขินเลยอุ้ยจะดีเหรือพี่สุดท้ายมาที่ห้องไอเดียวจงอางพาดคอเขา
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงูจริงเลยเหรอที่สำคัญจงอางด้วยนะน่ะ
และสำหรับใครต้องการจะเติมเกม ก็มาที่ห้องพี่ได้นะ
สงสัยช่วงนี้ขาดอาหารงูเหลือม
หยอกหยอกก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ID เท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างถูกกว่าเติมเองแบบ 100% และอย่าลืมใส่ Code ส่วนลดของผมรับส่วนลดเพิ่มอีก 1% ทุกการเติม100 บาทจะได้รับงูของพี่1ตัว
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่งูพิษอะ
แล้วมึงจะเอามาทำไมก่อนเฮ้ย
เอาเป็นว่าถ้าอยากเติมเกมถูกๆราคาดีๆใช้แค่ Open ID แล้วก็ที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับผมเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องนี่เลยงูเห่าที่ห้องพี่
โอ้ยค่อยโล่งใจหน่อยงูเห่ามันไม่กัด
map ปรับมาใหม่บอกเลยว่าสวยเวอร์นี่การไล่ลำแบบงูจงอางการไล่ลำแบบงูจงอางการไล่ลำแบบงูจงอาง
เดี๋ยวนะไอ้ชายมึงเป็นอะไรกับงูมากแล้วเนี่ย
โอ้ตายแล้วลืมให้ดูท่าวับนี่คือท่าวับของข้าโอ้โห ต่อด้วย skill 2เลยฟึบโอ้โห โอ้ยมันเท่ มันเท่เหลือเกินมีงูอยู่รอบๆมือใช้ในการตีเอฟเฟกต์สวยงามตะการตา skin นี้ล้านเต็ม10 skill 1โอ้โห ทำไมมันไม่เป็นตัวงูเลื้อยไปเลยวะ หักนิดเดียวหักสัก 0.0001 แล้วกัน
ดูไปมาไอ้ skin นี่มันไม่ค่อยเหมือนงูเท่าไหร่มันเหมือนผีโพงแถวบ้านยายสีอ่ะ
กูกาไว้แล้วเขียวยายสีเลี้ยงผีโพง
ในที่สุด ulti ของพี่งูคนนี้ก็มาสักทีลูก GM จ๋านอนไวโอ
ลาลาลา ลาลา จริงค่ะ
ระวังโดนงูฉกนะจ๊ะโอ้โหโอ้เดี๋ยวโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
น้ำเสียงเหมือนเสียใจที่ไปตายในป้อมเขา
skin โคตรเท่
นี่มึงเป็นโรคงูขึ้นสมองไงวะอะไรวะน่ะ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
เฮ้ย
ย่อยกชิด
สตีฟผันพื้นนี่โอ้ยผีบ้าสตีฟ
จ้วง
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้สตีฟต้องพากเหมือนฝรั่งไม่ใช่เหรอ
เจ็บ
ลืมอันนี้
ผันพื้นลงเบา
ฝรั่งทางภาคไหนวะเนี่ย
กูกะไปเลยเจอไอ้นี่ฝรั่งแต่งโอ้ไม่
เดี๋ยวว่าแต่อะไรวะเนี่ย
ขอถามทางหน่อยได้ไหม
นักท่องเที่ยวไล่หวดหมาแล้วไงวะเนี่ยมาช่วยแล้วนี่
ถามทางหน่อยโอ้ย โอ้ยโอ้เดี๋ยว
ไง
I know you you look like a ผีโพงคุณคือผีโพงใช่ไหม I saw ผีโพงไกลๆบ้านยายซี่
เฮ้ยเดี๋ยวสตีฟมึงไปเห็นผีโพงแถวบ้านยายสีด้วยเนี่ย
ผีโพงนั่นเอาไว้ก่อนตอนนี้ได้เวลาแอบฉกลูก GM รอดไปได้นะแต่เดี๋ยวนะระวังงูฉกจ้า
ลัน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 มึงมาอีกแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้ ย ไฟไหม้บ่
ว่าไงล่ะป้าหมึกเดี๋ยวถ้าดูไม่ดีแล้วตีอะไรเกรงใจพี่ด้วยนะพี่เป็นงูนะบอกไว้ก่อน
ไฟไหม้บ่ ไฟไหม้บ่ดับเพลิงบ่ไฟไหม้บ่ โอ้ย ไฟไหม้บ่ไอ้ไฟไหม้บ่ไฟไหม้อย่างนี้จังน้อยบ่ไอ้
และนี่คือที่มาของคำว่างูลอบกัด
ไฟไหม้บ่ ไฟไหม้บ่โอ๊ยตายแล้ว
โอ้ยถ้าจะอีหลอบเนี้ยอะไรรอบกัดก็ได้ทั้งนั้นแหละฮิปโปรอบกัดก็ยังได้เลย
โอ้นั่นมันนักท่องเที่ยวที่เป็นป่าฝ่ายตรงข้ามนี่นะแล้วก็มีพ่อมดกูเล่นพ่อมดก่อนเลยหมันเขี้ยวมานานแล้วหมันเขี้ยวมานานแล้วเอาลูกผมไปแกงใช่ไหมเพจพ่อมดเอาลูกผมไป
Hello guys. โอ้ย โอ้ย ไอ้งู ไอ้งู
งูอีกแล้ว
แกงใช่ไหมว่าไงล่ะลูก GM
จริงงูโอ้โห
โอ้สวัสดี
อันนี้ก็หมันเขี้ยวเหมือนกันโอ้
โอ้คนไทยไร้ยากูนี่ไง
ถอยไม่ได้แล้วตีสวนไปเลย
ไอ้งูจบเกมนี้มึงโดนหักโบนัส
โอ้โห เกมนี้มีตั้ง5 คนเล่นกูคนเดียวเลย
ว่าไงตรงการบวกกันเลยโอ้อันเลน
เร็วขึ้นอีก
ใช่ไหม
ไฟ
เร็ว
โอ้
ไหม้บ่
ขึ้นอีก
โหขี้เกียจมาก
จับไป
ไฟไหม้บ่
พากยากเจ็บคอกูเก็บมันก่อน
เร็วขึ้นอีก
ไฟไหม้
เลย มาแล้วจ้ะระวังโดนงูฉก
โอ้โหปากมันบอกว่าระวังโดนงูฉกที่กูเห็นลอยมานี่มีแต่กำปั้น
และสำหรับคุณผู้ชมที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้นะครับผมมีเรื่องสำคัญที่อยากบอกคุณผู้ชมมากว่าคุณผู้ชมดูคลิปนี้มา5 นาทีกับ25 นาทีแล้ว
คนดูบอกกูต้องรู้ไหมเนี่ย
ว่าแต่ข้างบนบวกกันใช่ไหมนะพี่งูมาแล้วจ้าโอ้โหลูกเจมจ๋าระวังโดนงูฉกนะจ๊ะเฮ้ยพ่อ
จริงค่ะ จริง จริง จริงมึงอีกแล้วเหรอโอ้โห
ไอ้งู
มด มันเขี้ยวหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
ไอ้งู เบาไอ้งู มึงเอ้ย
ในเกมนะครับในเกม
เบาเบา
เป็นแค่บทพูดนะครับจริงๆเป็นแค่บทพูดจริงๆเท่านั้นนะครับ
ไฟไหม้บ่ ไฟไหม้บ่เออ
มันจะมีอินฟลูเอนเซอร์สักกี่คนวะที่หาเรื่องกับสปอนเซอร์ตัวเองเนี่ย
แล้วมันจะมีสักกี่ช่องวะที่คนดูเห็นใจสปอนเซอร์เนี่ย
และไม่แปลกใจที่เราไม่มีสปอนเซอร์อื่นเลยเพราะขนาดสปอนเซอร์เจ้าเดียวที่เรารักที่สุดเรายังกล้าเล่น
ช่องนี้ไม่ว่าจะผลิตคลิปออกมากี่คลิปกี่คลิปคนที่น่าสงสารที่สุดในคลิปนั้นก็คือเพจพ่อมด <laughs> แล้วทำไมกูขำวะเนี่ย
ไม่อยากเล่นตัด
หลายๆคนที่เล่นป่านะครับแล้วโดนเพื่อนบ่นบอกเอ้ยทำไมไม่เอามังกรไม่เอา dark ไม่เอา object อะไรเลยดูผมเป็นตัวอย่างขยันแค่ไหนก็คือตัวผมอะไม่อยากได้หรอกแต่กลัวโดนเพื่อนด่าเอา dark เสร็จแล้วเอามังกรต่อเลย
นี่ขนาดเพื่อนยังไม่ด่ามันยังขยันขนาดนี้นะ
และถ้าโดนเพื่อนด่ากูว่าหมดแมปไม่มีคีปอ่ะ
เอาละนะทุกคนตั้งใจฟังนะลิกเตอร์เทลทุกคนตั้งใจฟังนะตอนนี้เราได้เปรียบอยู่เราต้องการแค่ขึ้นบ้านดังนั้นใจเย็นเฮ้ยพ่อมดเนี่ยว่าพ่อมดพ่อหมันเชี่ยวมาหลายรอบแล้วพ่อมด
ไอ้งู ไอ้งู งูเบางู
เดี๋ยว
ไอ้ดิไอ้งู หลายรอบแล้วนะมึงไอ้งู
บนบวกกันแล้วใจเย็นรอพี่งูแป๊บหนึ่ง
เลี้ยวกันยิง เลี้ยวกันยิง
ไอ้อันเล่น
ไฟใหม่บ่
เลี้ยวไป
ดีวัดรีบเก็บมันก่อนเลยก่อนมันจะหลับไม่อยากพากเจ็บคออย่าเล่นรีบเก็บอันเล่นก่อนสวย
ไฟใหม่บ่ ไฟไหม้บ่ ไฟไหม้บ่
โอ้ย
ไฟไหม้บ่
เฮ้ยพ่อมดดีว่า
ไฟไหม้บ่
พ่อม
ไฟไหม้บ่
ดระวังโดนงูฉกนะพ่อมด
งูไอ้งูมึงเบางู
อีกแล้วเหรอ
ไวโอขวางทางโอ้ย
สวนมันเลย
จริง
โอ้
มันเขี้ยว
เลย
โห
หลายรอบ ห้าวนักไอ้งู
โอมนะโมดิจิตอลทำกูไม่เข้าแคล้วคลาดปลอดภัยหัวใจเกือบวายดิจิตอล ว้ายคาถายายสีนี่มันสุดยอดขนาดนับนักเลยโอ้ยดิจิตอลต้องเอาไปบูชา
และแล้ว God Slayer ก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยทีมฝ่ายตรงข้ามตาย 3 ทีมผมไอ้อะไรอีกแล้วรีบเก็บมัน
ดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอลน้อย ดิจิตอลแล้วดิจิตอล
ไฟไหม้บ่
รีบเก็บรีบเก็บ
ดิจิตอล
อ้าวมึงไม่ใช่อันเลนเนี่ย
มีไฟไหม้บ่
มาหมูเฮาได้เวลาตามพี่งูมาเอา God Slayer แล้วจ้า แล้วสิ่งที่ผมเพิ่งสังเกตนะครับผมคือเพนที่ผมเล่นเนี่ยตีโคตรเร็วเลยผมไม่รู้ว่าผมใช้เส้นหรือใช้ rune ของอะไรนะผมแค่กดมามั่วๆของอันดับที่1หรือไม่ก็ที่2นี่แหละแต่ตีโคตรที่จะเร็วเลย burst damage God Slayer แป๊บเดียวตุย
โอ้ยตายแล้วพี่ก็คนเลวเกิน
เร็วไม่ใช่เร็วมุก5 บาท10 บาทมันก็เอาเนาะ
แม่ค้าถอนเกิน25 ตังค์กูก็เชิดอ่ะ
ขอเอา buff ฟ้าแล้วค่อยขึ้นบ้านก่อนละกันจ้า อ้าว ฮะถ้าเป็น buff แดงก็พอเข้าใจที่จะเอาไปตั้งแต่เอา buff ฟ้าไปเพื่อ
ความสุข
ปวดหัวเลยกู
คนผ้าก็ปวดหัว
คนตบมุกก็ปวดหัว
โจรที่ขึ้นบ้านก็ปวดหัว
เอาให้โจรขึ้นบ้านเลย
ไว้ตายแล้วนานๆทีมีโจรขึ้นบ้านมากินน้ำชากันสักจอกสองจอก
แป๊บหนึ่งพี่งูมาแล้วจ้า
เลี้ยวกันอีกเลี้ยวกันอีก
รอลูก GM หรือไม่ก็พ่อมดก่อน
ไฟไหม้บ่
ระวังโดนงูฉก
เลี้ยวกันอีก
ไฟไหม้บ่
เลี้ยวกันอีก
นะ จ้า
จ้าไป
ไฟไหม้บ่
ตีใครตายไปก่อนวะอันเล่นดีเลยที่ตีมันตายก่อนขี้เกียจพากเสียงเยอะชะมัดเลยโอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย จริงจริง จริง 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 จริงอ้าวเฮ้ย
ลูก GM พ่อมดพ่อมดพ่อมูด
ไอ้ง ไอ้งู ใจเย็น
ไม่ยอมอ่ะไม่ยอมอ่ะต้องได้พ่อมดให้ได้จะหนีไปไหนล่ะพ่อมดจะหนีโอ้ยลิกเตอร์แต่ก็ได้อยู่
ไอ้ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นอย่า
<laughs> ไงล่ะสภาพความสุขเอา buff ฟ้ากูไปแตก
ฮะชิวจัง
โอ้โหพี่งูปวดหัวตึบเลย
คนภาคปวดหัวตึบเลย
คนตบมุกปวดหัวตึบเลย
ผีที่บ้านก็ปวดหัวตึบเลย
ไอ้ที่บ้านเรามีผี
โอ๊ยตายแล้วนานๆทีมีผีเข้าบ้านเอาไปว่าดื่มน้ำชากันสักจอกสองจอก
เป็นไงล่ะ skin ใหม่ของพี่งูต้องคู่ควรกับจ่างูสิคำว่างูคล้องจองกันขนาดนี้แบบนี้ MVP แบบล็อกบง อ้าว อันดับที่4เดี๋ยว เดี๋ยวเล่นดีขนาดนี้อันดับ4ได้ไงเนี่ย โอ้โหฆ่าไปโหลหนึ่งตายแค่4 โอ้โห ไอ้บออยากเสือสายตา
สงสัยเกมนี้มีค่าพลังของหน้าตาด้วย
และคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องตัวนี้น้อยนะครับ จริงๆตอนนี้ไม่น้อยแล้วล่ะเริ่มบวมเพราะช่วงเริ่มบวมเพราะช่วงนี้ข้าวแซ่บไปหน่อยแล้วก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปแล้วผมกล่าวขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผมอาจจะมีมุกบางมุกหรือคำพูดบางคำที่ไม่เหมาะไม่สมผมก็กราบขออภัยมานะครับผมสามารถคอมเมนต์ติชมก็ได้เต็มที่เลยนะจ๊ะและอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับผมช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะแบบอีหยังว่าพอสมควรเลยทั้งพายุฤดูร้อนทั้งฝุ่นทางภาคเหนือทั้งฝุ่นทางกลางแล้วก็ทางภาคใต้ที่สภาพอากาศแปลกๆก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผมรักและเป็นห่วงทุกคนมากนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบุยบุยมา